มื้อนี้มีงบหนึ่งร้อยบาทจ้าพี่น้องจ้า ได้หอยต้องตอนแตงแตนมานี่ล่ะจ้า สิซุปบักเขือใส่เห็ดเฟืองเด้อจ้า แล้วก็ทอดปลาสมจ้า ปลาสมชุบไข่ทอดเด้อพี่น้อง แซ่บๆจ้า นี่ก็ซุปบักเขือเด้อพี่น้อง ซุปแบบ บ้านๆเฮานี่ล่ะ มีหยังก็ใส่อันนั้นล่ะเนาะจ้า ใส่ครกนี่ล่ะ เฮ็ดบ่เผ็ดเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้ผู้เฒ่ากินอย่าเฮ็ดเผ็ด หนูจิ๋วก็กินเผ็ดบ่ได้จ้า ป่วยมาหนึ่งปีเต็มๆจ้า ต้องดูแลสุขภาพเจ้าของ ซิมเบิ่งแซ่บแล้วก็เอาไปห่อให้อีพ่อแล้วเนาะ อันนี้ก็สิห่อให้อีพ่อเด้อพี่น้อง ห่อไปส่งเลาอยู่นา ถ้วยนี้ก็แบ่งไว้บ้าน แบ่งไว้ให้อีแม่กับหนูจิ๋วจ้า บ้านนอกเราก็บ่มีอิหยังมากมายดอกจ้า มีหยังก็กินอันนั้นล่ะเนาะพี่น้องเนาะ นี่อันนี้สาระแหน่เด้อจ้า ซุปบักเขือกับสาระแหน่มันเข้ากัน เข้ากันเด้อ เรียบร้อยจ้า อันนี้ก็สิเป็น ลวกผักจ้า ลวกผัก ลวกให้ผู้เฒ่า ลวกเปื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บ พู้นเด้ มื้อเช้าซื้อเพิ่นเด้อจ้า บาดนี้ออกมานาก็มาเก็บไปไว้จ้า เก็บไปไว้ถ้ากินมื้อรุนจ้า อันนี้ผักแคแดงจ้า ปลูกหลายต้น ใหญ่อยู่ต้นเดียวจ้าพี่น้อง แนวมันบ่พอน้ำเนาะจ้า ปลูกไว้แม่นกลางป่าอ้อยนี่ละ อันนี้มันสิเป็นผักหวาน ผักหวานบ้านเด้อจ้าพี่น้อง ปลูกไว้ถ้าลวกกิน เฮ็ดใส่แกงจืดก็ได้จ้า นี่ นาหนูจิ๋วก็มี ผักขี้เหล็กพู้นแหล้วพี่น้อง บ่ยากเด้ แนวกิน หาเอานำไร่นำนานี่ล่ะจ้า ผักขี้เหล็ก
ผักขี้เหล็กอะ อ้าวมาอยู่สิ เฮาปล่อยไว้นี่เลย
หือ
ปล่อยไว้นี่นะ
พอว่าเห็นหนาวนอนอยู่คูสา
หืม
นอนอยู่คูสาหั่นดิ
บ่เห็นแล้ว คือบ่ไว้อั่น
ฮะ
คือบ่ไว้น้ำพร
เอามันไปเบิ่งดู
หืม
มันกวนคือหยังนี่ <laughs>
ควรจะสร้าง
เดี๋ยวมันใหญ่กว่านี้ก่อนจะค่อยมันไว้
เฮ้ย
มันแอวอยู่
หนีหนีหนี
เอิ้นบักดำมันจะค่อยงวกผู้เลื่อนดอก
หืม
เอิ้นบักดำมันจะค่อยงวกผู้เลื่อนตัว
ดำ ดำดำดำ
<laughs>